Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเสมอทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมมาอยู่ในเกม Jurassic World the Game ว้าว <laughs> ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> กับเช้าวันอาทิตย์ที่แสนจะ เรียกว่ายังไงอะยังเรียบสงบอยู่ <laughs> แต่ลีกก็คงจะใกล้ใกล้เต็มทีละตอนนี้ผมยังอยู่แหลงทองนะครับ อันดับที่ 91 <laughs> กำลังจะตกแรงแล้ว <laughs> แต่ว่าพักเรื่องลีกไว้ก่อนดีฝ่านะครับ เพราะว่ายังมีเวลาอีก 1 วันกับอีก 11 ชั่วโมงนะครับผม <laughs> ไปดูว่าเช้านี้ จะมีแพ็คอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจกันไหม ไปลุย โอ้ย กระนำการ์ดทอง <laughs> อุ้ยพรุ่งนี้ก็การ์ดทองอีกว่าโอ้โหการ์ดทองทั้งนั้นเลยอะ อะไรกันเนี่ย มันช่างล่อตาล่อใจยิ่งนัก <laughs> เอ้ยเอาเช้าเช้าเอา โอ้ อันนี้ต้องใส่ skill ช่วยนะครับเฮ้ยกินพืชปะทะกินพืชว่ะเฮ้ยอันนี้แจ๋วว่ะกินพืชปะทะกินพืชนะครับ แจ๋ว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 เอาอันนี้ก่อนดีฝ่าไหนๆก็ไหนๆนะครับ <laughs> ก็จะเอาเป็น เอาตัวนี้ไปก่อนตัวหนึ่ง แล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ตึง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 เปลี่ยนใจดีป่ะ <laughs> เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ damage มันเยอะดีไม่ใช่อะไรอ่ะ <laughs> แล้วก็ต้องตามด้วย skill บ้านๆพื้นฐานไปเลยนะครับ ก็เพิ่มเลือด แล้วก็ ลดเลือด <laughs> เพิ่มเลือดลดเลือด แล้วก็ ตัวสุดท้ายเนี่ยต้องเอาให้มันแบบว่า ยังไงดีอะ เพิ่ม damage ขึ้นไปอีก <laughs> ตีให้กระจุยกระจายตายให้หมดเลยนะไป400,000 <laughs> แกจะทำอะไรฉันได้เฮ้ยมันมีลด damage ด้วยว่ะผมไม่เห็นนะครับอ่ะเพิ่มเลือดฝั่งเราก่อนโอ้โหเป็นพัน เอาแล้วอ่ะชบ โอเค <laughs> ลด damage ฝั่งเราชบ หายแล้วเพิ่มเลือดฝั่งมันอีก เพิ่ม damage ฝั่งมันอีก ดูดีดูดี ดูดีตูตี <laughs> มาเลยเซท็อป gen 2นายจะทำอะไรฉันได้ ต่อให้นายมี5ก็ทำได้ <laughs> ป้องกัน1ไว้ก่อนแล้วกัน ป้องกัน2ดีกว่าเก็บไว้1โอเค ถ้าอย่างนี้ก็ยังพอคุยกันได้นะครับ <laughs> มันมี3แมสซี่เซลท็อป ไม่กล้าละสิ ฉันนี่มันซุปเปอร์ซอรัสเลยนะ <laughs> เต็มแล้ว <laughs> ใช้ได้นะครับเต็มแล้วนะครับ ในที่สุด stack ฉันก็เต็มแล้วนายมีแค่4นายล้มฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้เฮ้ยจีป้องกัน1ก็ดีอะ โจมตี1โอ้โห ขยาดขยาด <laughs> ไม่กล้าเข้าใกล้สิท่า ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> โอ้ยป้องกัน2รู้มากสุดๆ มันมี5ทีเนี้ยมันแค้นมันโจมตี5แน่นอนนะผมคิดไว้ <laughs> 5ไหมโจมตี3ไอ้บ้านมันรู้มากจริงๆนะ เดี๋ยวไปป้องกัน2ใช่ไหม ลดเลือดลงไปอีก นี่มันเขี้ยว <laughs> 1 2 3 4เลยต้องโจมตี4นะครับเก็บไว้4โอเค ไปตายซะนี่แน่เรียบร้อย โอ้โหฝ่าจะล้มมันได้ตัวแรกนี่ ลำบากลำบนเกิดเป็นคนอย่างนี้ <laughs> มาเลยโจมตี3โอ้มันเหมือนเอายังอยู่ <laughs> ทีนี้ละเบิง ไป ถึงล้มไม่ได้ก็ลดเอ้าล้มได้สังงั้นน่ะนึกว่าจะล้มไม่ได้นะครับโอเค <laughs> เก็บ stack ไว้ให้ตัวหลังนะครับ เคนทาโร่ทอรัสนะครับ เคนทารอสป่ะ ทาโร่ทารอสอะ <laughs> ปลาเส้นนะปลาเส้นซอรัส <laughs> ทาโร่ใช่ไหมปลาเส้นทาโร่ใช่ไหม มาเลย <laughs> ต้องเจอเอ็ดบอลโตของฉันหน่อย วิถ้าวิ่งชนมันนี่เรียกว่าน้ำติดตัวแน่ๆเลย ชนไหม ถ้าไม่ตาย ไม่ชนฟาดหางดีกว่า <laughs> โอเค นึกว่าจะโง่วิ่งเข้าไปกระแทกนะมันก็ฉลาดกันนะเนี่ยเอ็ดบอนโตเนี่ย <laughs> เรียบร้อยอัดทองนั้นจะเป็นของใครไปได้นอกจากเราเท่านั้น <laughs> เฮ้ย พูดไปก็ขำตัวเอง <laughs> อ่ะผมต้องเอาเหยื่ออารมณ์ไปสักตัวหนึ่งเอาตัวนี้ไปเป็นเหยื่ออารมณ์นะพลังโจมตีมันต้อง300เลยว่ะแล้วก็เอาเป็นตัว นี้ <laughs> เรียกว่าสู่สี่ก็ยังไม่ได้ <laughs> เฮ้ยตัวแรกของมันมีเพิ่มเลือดด้วยว่ะ ลดเลือด <laughs> มันเพิ่มเราลดนะครับแล้วก็ ลด damage ตื่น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 อ่ะเพิ่ม เลือดฝั่งเราโอเค น่าจะไหวแล้วป่ะ ไม่เอากดผิด <laughs> จะสลับ skill นะครับเอาตัวแรกเอาเป็นอันนี้ตัวที่สองเอาเอ้ย เอาเป็นอันนี้โอเค น่าจะไหวแล้วล่ะไปลุย <laughs> มาเลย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 เพิ่มเลือดก่อนนะครับชึบ ลด damage ฟังมัน ชึบเนี่ยชิบหายแล้วมันเพิ่มเลือดตัวเองนะครับเพิ่มเลือดตัวเดียวอะมา เอ้ยชิบหาย skill alpha นี่เพิ่มอีกโอ้โหเพิ่มอีกตัวละ100ป๊าดเพิ่มอีกตัวละ100ป้องกัน1ไว้ก่อน <laughs> ยังไงตัวนี้โลโลปัสนี่เราก็เอามาเก็บ stack นะครับ ตึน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 จบที่2ยังอยู่ <laughs> เล่นอย่างงี้สิจะได้เล่นง่ายๆหน่อยโลปัสขู่มันไว้ลูก นั่นละอย่าไปยอมแพ้ เอ้ยเช้าๆต้องขู่มันไว้หนีทำอะไรฉันไม่ได้หรอก พ่อบอกแล้วว่าฉันแข็งแกร่ง <laughs> มันเลยหนี ขู่มันร้องขู่มัน เราเป็นนักร้องอยู่แล้ว เอ้ยไม่สะเทือนบอกแล้วเล่นกับใครไม่เล่นมันเล่นกับโลปัส <laughs> มันเลย กล้าใส่ไหมโถ่เอ้ย ไอ้คอมีเหนียง <laughs> เฮ้ยมันมีคลิปที่คอด้วยอ่ะเฮ้ยตะกี้มันโจมตี4หรือเปล่าผมไม่ได้ดูนะครับจิบหายแล้วลืมดูไปเลยเนี่ยมีสิทธิ์แพ้นะครับเนี่ย1 2 3ผมว่ามันโจมตี4แหละตะกี้อ่ะป้องกัน1ไว้ก่อน ป้องกัน2เลยดีกว่า เอ้าชิบหายมันโจมตี3เองว่ะ <laughs> เอาแล้วไงงานหยาบแล้วทีนี้โอ้โหเราไม่ได้มองอ่ะชิบหายแล้วมัวแต่โม้อยู่ <laughs> โจมตี3เก็บไว้1โอเคผมเห็นละทีนี้ ปัญหาหนักอกหนักใจอะไรนักหนา <laughs> โจมตี1โจมตี2นะครับแล้วก็ ตัวนี้มีพลังโจมตี200เองป้องกัน1 2ก็อยู่แล้วนะครับ ไม่อยู่เว้ย <laughs> ไม่อยู่นะครับ ตายซะหนีเรียบร้อยเฮ้ยมันเก็บไว้ให้ตัวหลังหรือเปล่าตะกี้ ไม่เห็นมันป้องกันเลยว่ะ ชิบหายแล้วชิบหายสุดๆ <laughs> เอ้ย ยังอยู่ ความชิบหายยังไม่กำเนิดที่เรานะครับ เฮ้ยตัวสุดท้ายมันมีห้ามการ์ดด้วยว่ะ บ้าบอจริงๆเลย เฮ้ยแต่มันห้ามได้แค่ skill ที่ไม่ใช่ skill หมู่นะครับโอเค แค่สกิดหน่อยๆก็พอแล้ว <laughs> ให้มันใช้ stack นะครับ มี5ใช่ไหมใส่5มาเลยโอ้มันกักสุดๆเลยอะบอทตัวนี้ ตั้งแต่ยกแรกแล้วอะ มันเหมือนจะรู้เลยว่ามันกัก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 โอเค ลดเลือดให้หมด <laughs> นี่ มันไส้ขี้หน้านะครับโจมตี1โจมตี2โอ้335เลยอะป้องกัน1ป้องกัน2อยู่ละ แล้วก็4 <laughs> ไม่ต้องกลัวมัน นี่ แองกิโลอยู่แล้ว <laughs> ส่งการ์ดทองของแกมาเฮ้ยการ์ดทองผมว่าต้องได้พวกตัวกินพืชแน่ๆเลย <laughs> โอ้ตัวนั้นตายไง damage เลยลดลงนะครับเหลือ200เอง <laughs> ป้องกันก็ไม่อยู่แล้วมีเลือดที่900ตายซะเถอะ <laughs> โดนลดเลือดของฉันก็ไป แองกิโลจัดการมัน ฟับ ยังกระเทนฟาดลาน <laughs> โอ้โหตีใหญ่ตีคองร้องเปล่า ตีคองร้องเปล่าดีใจใหญ่เลยนะครับ <laughs> ทีสุดท้ายแล้วแต่ก็ขอไปฟักไข่ก่อนแล้วกัน <laughs> ก็มันออกมาแล้วอะเรื่องของเรื่องนะจะให้มันเสียเวลาทำไมเล่าโอเคฟุบ อุ้ยตัวนี้บิดไปแล้วขายทิ้ง <laughs> นี่คือสไตล์การเล่นของผมนะครับถ้าตัวไหนนี่บิดไปแล้วเราก็ทำการขายทิ้งนะครับเพื่อเราจะได้ DNA ไงแต่ผมก็ฟักทุกตัวผมก็พูดตรงว่าผมฟักทุกตัวนะครับดูดิฟักจนหมดแล้วนะครับอ่ะฟักคาโน่ก่อนโอเค3 ชั่วโมงเฮ้ยได้อะไรอ่ะ เฮ้ยเปิดการ์ด ได้เปิดการ์ดไหมเอาแล้วการ์ดแรกใน season pass ของผมจะได้เปิดแล้วนะครับไปลุ้นกันว่าตัวอะไร <laughs> อยากได้ตัวอะไรไหมต้องบิดดิบิดทั้งนั้นแหละ ไม่บิดแล้วว่ะ ได้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ซูเปอร์ซอรัสนะครับโอเคซูเปอร์ซอรัสก็ยังโอเคอย่างน้อยเป็นการ์ดเงินไงโอ้โห ได้เปิดการ์ดก็ดีตรงเนี้ย <laughs> ได้50 DNA นะครับมีน้องๆ FC บอกว่า อยากดูรีวิวบอสนะครับเดี๋ยวถ้าผมว่างผมจะทำให้นะครับตอนนี้บอสผมมีตัวเดียวแหละมีตัวเนี้ย <laughs> เอ้ยมีตัวเดียวเงาจังเลยโอเมก้า09นะครับ ผลิตขึ้นมาจากทีเล็กนะครับอ้าวชิบหายแล้วมัวแต่ภาพเยอะไปนะครับ ใครวะเนี่ยบูทำไมนายทำอย่างเงี้ย ไม่เอาดีฝ่า <laughs> ที่เกียรติปราบพยศนะครับปะ ที่สุดท้ายแล้วได้การ์ดทองอย่างแน่นอนนะครับโอ้ย จัดหนักจัดเต็มทุกความรู้สึก <laughs> รู้สึกได้ถึงความน่าเกรงขาม รู้สึกได้ถึงความเป็นมะขาม <laughs> เอาตัวนี้เอาตัวนี้โอ้ยมันลด damage เราอะ ฮะตัวสองนี่มันตีตัวเดียวนี่โดน3ตัวเลยเหรอ บ้าบอไปแล้วตีตัวหนึ่งโดน3ตัวนะครับ ยังไงต้องโค่นตัวสองให้เร็วที่สุดนะครับ ตึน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 นายคิดว่านายมีคนเดียวเหรอฉันก็มี <laughs> ตีตัวเดียวโดน3ตัวใช่ไหมฉันก็มี เตรียมตัวเตรียมใจซะเถอะ <laughs> ตึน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 เฮ้ยหรือว่าจะใช้การ์ดกระจกดีวะ แลกพลังกับแลกเลือด แลกพลังกันแหละเฮ้ย <laughs> รู้สึกอะไรสนุกสนุกแล้วนะครับนี่แลกพลังกับแลกเลือดให้มันรู้กันไปโอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ก็เอาธรรมดาธรรมดาบ้านๆไปก็แล้วกัน นะไม่ต้องจริงจังมากก็ได้ <laughs> เอาวันนี้ไปนะครับไม่ต้องจริงจังมากก็ได้หัวหน้าเผ่าบอกครับไปเลย ให้มันเห็นถึง skill อันแสนขี้โกงของเรา <laughs> เนี่ยไปต้องฉันซะเถอะนี่ เอาส่งเลือดกับพลังโจมตีของแกมา <laughs> ชึบอันเนี้ย อะไรจะทำอะไรมารด damage ได้แค่สะกิด <laughs> เฮ้ยมันมีเหมือนลูกตาอยู่ที่นั่นด้วยอ่ะ เกมมัน bug ปะวะ เฮ้ยมันมีเหมือนลูกตาด้วยอ่ะ ดูปากดิ เฮ้ยน่ากลัวไปแล้วมึงเนี่ย มัน <laughs> น่ากลัวไปแล้วอ่ะแบทคิโอซอรัสนะไม่เห็นไหมมันมีลูกตาอยู่ที่คอด้วยอ่ะ เกมมัน bug ปะวะเนี่ย <laughs> ผมจะ ป้องกันหนึ่งแล้วกัน นี่มันน่ากลัวแล้วเนี่ยมันมีลูกตาด้วยว่ะ เว้ย <laughs> แต่ผมเห็นมันมีครีบด้วยนะนี่ไงมันมีลูกตาจริงด้วยผมว่าเกมมันบั๊กหรือเปล่า เฮ้ยมีลูกตาที่หน้าอก <laughs> ตั้งแต่เล่นเกมมาไดโนเสาร์นี้ยังไม่เคยเห็นมีตัวไหนมีลูกตาที่หน้าอกเลยนะ เอาแล้วไงเอาแล้วไงมันไม่โจมตีมันไม่อะไรมันคืออะไรเนี่ย ผมว่ามันอาจจะป้องกันก็ได้นะ ไม่มั่นใจ <laughs> ไม่มั่นใจ ป้องกันสองจริงๆด้วยชิบหายแล้วลูกนี้ป้องกันก็ดีอ่ะมาเลย เอาไม่โจมตี โอ้ผมก็พูดได้คำเดียวเลยว่าอดใจไม่ไหว ต้องโจมตายเว้ยตายไปด้วยเลือดแล้วก็พลังโจมตีของแกซะเถอะ <laughs> ก๊อปอีกไหม มันก๊อปเอ้ยมันก๊อปได้ทีเดียวเว้ยถ้าผมจำไม่ผิดมันก๊อปได้ทีเดียวนะครับโอ้ยก๊อปได้สองทีอ่ะโอ้แจ๋ว ก๊อปมัน <laughs> เอา damage ก็ลดลงไปเลยไปเถอะเอ้ยเอาชิบหายแล้วตัวนี้ตีตัวหนึ่งโดน3ตัวนะครับ เฮ้ยโจมตี7เลยชิบหาย แพ้เลยนะเนี่ย 1,600โดนหมดเลยเกือบตายโอ้โห843โอ้โหเกือบตาย <laughs> ดังนั้นพวกแกก็ตายให้หมดซะเถอะเพราะฉันมี8ตายซะ เล่นอย่างนี้ใช่ไหมนี่ขี้โกงเป็นคนเดียวอ่ะนี่ตัวหนึ่งโดน3ตัวนะครับ การ command ที่สุดแสนเนี่ยขี้โกง 4,100 ตายหมดแน่นอนไม่เหลือ <laughs> ตัวนี้ออกมาก็แอก <laughs> เป็นไงล่ะ นึกก็มีการ์ดขี้โกงอยู่คนเดียวอะนี่สุดยอดการ์ด command ในตำนาน <laughs> นี่เรียกว่าตีหนึ่งได้ถึง3โอ้โหผมก็เกือบไปเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเอาตัวเลือดน้อยมาตายห่าหมดเลยนะ อ่ะผมก็ได้แล้วการ์ดทอง <laughs> โคตรดีใจเลยโหรู้ทางมันไง <laughs> รู้ทันอ่ะ ตัวอะไรก็ได้นะครับแต่ที่อยากได้ที่สุดก็คือตะโขงนะเพราะผมยังไม่มีเลยสักตัวนะครับ ก็อยากได้ไดโนเสาร์ใหม่ๆมั้งของใหม่ๆใครก็ชอบใช่ไหมล่ะเปิด เฮ้ยไม่เห็นอะไรโผล่เลยอะ กินพืชไหมน่าจะใช่กินพืชนะเฮ้ยแต่กินพืชก็ดีนะเรายังไม่มีกินพืชที่แข็งแกร่งเลยแต่กลัวว่าได้ทีเล็กอะ <laughs> อ้าวได้กินพืชจริงๆด้วยโอเค ก็มันเป็นศึกแห่งการต่อสู้ของไดโนเสาร์กินพืชนะ ก็ดูเดือดนะตะเกียไม่ใช่ไม่ดูเดือดนะ บ้า ดีรู้ทางรู้ทัน <laughs> ไอ้มันรู้ซะมากเหรอเถอะเอ้ย ในลีกถ้าใช้ skill ได้ก็ดีทีนะ เดี๋ยวผมจะไปหาการ์ด command มาให้เยอะเลย <laughs> ไอ้การ์ดตะเกียโจมตีทีเดียวนี่เรียกว่าตายทั้งฝูงนะครับ อ่ะ ยังไงผมว่าเช้าๆว่าพอแค่นี้ก่อนละกันคลิปวิดีโอก็ แค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาตีการ์ดนี้กันต่อนะครับ <laughs> การ์ดทองมีไว้ครอบครองเยอะมันก็ยิ่งดีนะครับ อ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับว่าได้การ์ดทองเหมือนกันไหมที่ตีแพ็คตะกี้นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ตีแพ็คทองก็ยังไม่ต้องเสียใจนะ ดูของพี่ไปก่อนแล้วพอเลเวลถึงปุ๊บเดี๋ยวก็ได้ตีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ได้การ์ดโตช้าแต่โตแบบยั่งยืนไงนี่ โตแบบแข็งแกร่งไง เหมือนของผมมันไม่โตสักทีอ่ะไดโนเสาร์ก็ยังมีแค่นี้ <laughs> อ่ะ พอเลยป่ะนะไหนๆก็ไหนๆนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะอ่ะส่วนวันนี้ผมนายป้อมแมนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>